สวัสดีครับ พอดีกำลังจะมีมีดนะครับ ที่ผมสั่งมาจากจีนนะครับ เป็นเหล็ก หลักๆจะมีอยู่สองเหล็กนะ สี่สี่ศูนย์ ซี นะครับ สแตนเลสชุบแข็งนะครับ ต้านสนิมนะครับ มีโครเมียม สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เหล็ก ดี สอง นะครับ EF นะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้ให้ดูทุกรุ่นนะ เพราะว่าของยังมาไม่ครบครับ เดี๋ยวผมจะเอาออกมาขายทีเดียวนะครับ ตอนนี้ยังยังไม่ยังยังยังบอกราคาไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมจะต้องมาทุกเล่มแล้วผมจะต้องลองมาลองเฉลี่ยราคากันดูนะครับ แต่คลิปนี้นะครับ จะมาสาธิตนะครับ วิธีการใช้คลิปของเขานะ เพราะว่ามันติดได้หลายแบบนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปเรื่องของการ ติดเอ่อเขาเรียกติดอะไรนะ ติดกับเข็มขัดนะครับ หรือว่าเป็นการพกมีดแล้วกันนะครับ แต่ก่อนอื่นต้องขอบอกนะครับว่าการพกมีดไปในสถานที่ชุมชนนะครับ ผิดกฎหมายนะครับผม พกโดยเปิดเผยไม่มีเหตุอันควรอะไรพวกนี้นะครับ ผิดกฎหมายนะครับ เราอ้างไม่ได้นะครับว่าพกเพื่อป้องกันตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่ใช้มีดนะครับ แล้ว ก็ใช้วิจารณญาณกันเอาเองนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ คลิปติดเข็มขัดของเขานะครับ มันจะมีตรงนี้นะครับไว้ปรับขนาดของเข็มขัดหรือของอ่าอุปกรณ์ที่เราจะส่วนใหญ่ก็เป็นเข็มขัดหรือว่าสายอะไรก็แล้วแต่นะครับ ได้นะครับ จะปรับที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับผมจะขยับขยับได้นะ แต่นี้ผม ขยับสุดไปก่อนนะครับเนี่ยครับ มันจะขยับได้นะครับ ผมขยับสุดไปก่อนนะ เดี๋ยวผมจะติดกับเข็มขัดผมนะครับผม เดี๋ยวต่อไปนะครับผมจะ ผมจะขยับนะครับ เพราะว่าเจ้าตัว ซอง Kydex ของเขาเนี่ยครับ ใช้ ไขควงไขได้นะครับ จะเปลี่ยนตำแหน่งการติดตั้งนะครับ และจะพกอีกแบบหนึ่งให้เพื่อนๆดูนะครับผม เมื่อกี้ผมสาธิตสองแบบเลยนะครับ ติด เข็มขัดแนวนี้นะครับ กับแนวนอนนะครับ แนวตั้งกับแนวนอนนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาออกนะครับ แล้วดูว่าเราจะ เหน็บกับกางเกงอย่างไรนะครับผม